ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาดูทุเรียนนะครับที่มันบังเอิญนะครับ รากไปติดพื้นนะครับ ก็รากติดพื้นก็ปลูกมันไปตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ เรามี background เป็นเนี่ยครับ ดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าเป็นต้นมะม่วงใหญ่นะครับ นี่พอดีเลยครับ พอดีพอดีนะครับ เนี่ยบังเอิญขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำข้างๆนะครับล่อรากให้ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตกันนะครับ อันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ อ่ายี่สิบสี่นะครับ พฤศจิกายนนะครับ ดูกันนะครับ ว่าก้านยาวทรงหัวต้นนี้จะโตยังไงนะครับ ทุเรียนบังเอิญขึ้นนะครับ อ่ะทุเรียนตั้งใจปลูกนะครับ นี่คือตั้งใจปลูกได้เดือนนะครับ ตัดรากนะครับ จากทุเรียนที่ยอดกุ้นๆนะครับ ยอดกุดๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตัดรากแล้วก็แตกมาดี แต่ว่าก็ต้องระวังหอยนะครับ ช่วงนี้กับเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆโดนกินอย่างนี้ก็คือหอยแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นตั๊กแตนผีกับหอยนะครับ ชอบ <coughs> ทานใบอ่อนของทุเรียนนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่กับดอกไม้นะครับ สดชื่นนะครับหญ้านะครับ แล้วดูผมรดน้ำเห็นไหมครับ ผมรดไกลต้นนะครับ ผมไม่ได้รดน้ำใกล้ต้น อันนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกทุเรียนรอดนะครับ คุณรดแช่โคนเนี่ย ทุเรียนไม่มีวันโตนะครับ คุณต้องรดห่างโคนประมาณคืบหนึ่งนะครับ โดยที่ในระหว่างคุณรดเนี่ยมันก็จะมีละอองน้ำนะครับ ที่กระเซ็นไปโดนโคนอยู่ดีครับ ไม่ต้องไปวอรี่เลยนะครับ นี่คือปลูกได้แค่เดือนเศษๆนะครับ ไม่ถึงเดือนครึ่งดีนะครับ ต้นแตกต้นเริ่มรัดแล้ว เห็นไหมครับว่าเทคนิคนะครับ มันต่างกันนะครับ เห็นไหมครับว่าโคนผมลอยนะครับ ดูให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เนี่ย โคนลอยนะครับ รากลอย ไม่มีครับที่จะรากจมนะครับปลูกทุเรียนจะขึ้นนะครับ ถ้ารากลอยอย่างนี้ อ่า มีหญ้าคุมบรรยากาศอย่างนี้หญ้ารกๆอย่างนี้นะครับ โอ้โห ทุเรียนขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ต้องต้องเป็นจังหวัดที่ดินดี น้ำชุ่มอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าคุณรักษาระบบนิเวศให้มันเหมาะกับมันนะครับ ก็ดูดูกันไปนะครับ อ่ะสำหรับกองนี้ก็เป็นก้านยาวทรงหวดนะครับ ที่ผมเอามานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาย้ายเปลี่ยนถุงนะครับ แล้วก็ขายในฤดูกาลหน้า ก็ติดตามซื้อกันได้นะครับ ก็ อ่า ผมฉ่ำกันแป๊บเดียวครับต้นก็เริ่มเทิมส่วนนั้นเป็นหมอนนนนะฮะ นี่จะเป็นหมอนนนนะครับ นี่เป็นหมอนนนต้นโทรมๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดให้เป็นกระโดงนะครับสวยงามนะครับ แล้วทุเรียนเข่งเราก็ยังมีนะครับ ใครว่างก็มาเอากันนะครับนี่ครับ ทุเรียนเข่งเป็นหมอนนนนะครับ แท้นะครับดูใบยาวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ดูสิครับ ซื้อทุเรียนกับผมเนี่ย ระบบรากนี่สำคัญนะครับ ที่หนึ่งของผมคือระบบรากนะครับ ไม่ใช่ อ่าส่งต้น ผมรักษาระบบรากทุกต้นนะครับรับประกันเลยว่าต้นพันธุ์มีคุณภาพ ถ้าต้นพันธุ์อย่างนี้ คุณไม่มีทางได้จากผมแน่นอนนะครับ ผมไม่มีทางปล่อยไปแน่นอน ยังเป็นโรคลาใบจุดลาใบติดอะไรอย่างนี้ ไม่มีสิทธิ์ครับ โอเคครับสวัสดีครับ